เชอรี่จัง
สวัสดียามเช้านะครับผมแม่แม่ ออกนอกบ้านนะครับ นอกบ้านเลย มันจะมีหมอกอยู่วันนี้นะครับ ท้องฟ้าสดใส ยินดีต้อนรับบ้านไสงาม โรงเรียนบ้านกอไซ ไป ไผ่ก้อนขึ้น ไผ่อ่อน ไปบน ไปไปเฮ้ย เดิน ไป ไผ่อ่อนไผ่ทอง เดินทางต่อ ทำอาหารออกมาให้เจนะครับผมนอกบ้าน จัดไปเลยเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จัดไปเลย โอ้แฉะ อาบน้ำตรงนี้เมื่อเช้าเฉลี แฉะอีกแล้ว โอ้ธุรกิจใต้ดินก็มี ยังไม่จบ มีแต่ดิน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  จะกวาดยังไงจะกวาดยังไงจะปัดยังไง ช้างกับดินเห็นดินได้ที่ไหนฮะเล่น นะ ไป ออกไปข้างนอก พอแล้วครับไป พอแล้วพอแล้วไป มาแล้วมาแล้วส่งถึงที่แล้วนะครับผม นอกบ้านนอกบ้าน อันนี้ก็จะเอาไว้กินตอนเย็นตอนบ่ายนะครับ ช่วงเช้าแค่นี้ รูดรูด
นายแบบหักบอกเลย ดูเลย เลย
อืม
หักก็ตัดออก
เออไป เดี๋ยวเราไปลงตรงนู้นไว้ ไปกินตอนเย็นนะครับ น้ำก็ไม่กินเนอะเมื่อเช้านี่ รีบออกจากบ้านรีบ อ่ะ เอาไว้กินตอนเย็นนะครับ แบ่งๆไว้ ถูต้นไม้เล่นดินนะเล่นไปเลยดินตรงนี้ อยู่บ้านเนี่ยโอ้ยเล่นสระแล้วมันทีมันก็ยากแล้วลำบาก กวาดเข้ากวาดออกโอ้ เอาลงลงลง ไปถึงไหนเนาะวันนี้เราก็จะมีธุระจะไปหลายอย่างอยู่นะครับผม โอเคครับ จึงถึงนี้สุดท้ายท้ายสุดโอเค
ไหนดูที่หนีช้างป่า ช้างป่านะ
<laughs>
เป็นช้างป่านะแม่ทั้งหลาย เป็นช้างป่านะ เฮ้ยมาอยู่ป่ามีข้าวโพดกินด้วยเหรอ
อืมได้กินข้าวโพดคุณแม่พระพายมาหา
ป่า
มีของฝากมาให้ด้วยนะคะ คุณแม่ มีข้าวโพดมาให้ด้วย วันหยุดเราก็ได้กินผลไม้นะคะ คุณแม่พระพายเอามาให้นะคะ
ผมเขาก็น้อย
แม่พระพาย มาดูที่นะครับผม ใช่
เดี๋ยวดูเฉยพื้นที่จังที่หารถไปถัดแดงได้ลงไป
โอเค
พ่อยังดีใจ
มาเรื่องน้ำได้ดินด้วยเอา ได้ดินเลยเริ่มเลยเริ่มโครงการเลยนะครับ เริ่มโครงการเลย อาจจะ มาส่งอาหารนะครับส่งน้ำ ส่งหญ้า โอ้ย ตัก ตักเร็ว บุญ กินกิน ตัก อืมเอาน้ำให้เล่นตัวไม่เอากินดอก นะ โยนตัวสับปะรดลงให้ ดีนะอากาศไม่ร้อนนี่เลยคลึ้มคลึ้มอยู่ เฮ้ยคือเหยียบมันก่อย <laughs> อ่า เริ่มแล้วแล้วลงที่ไว้ก่อนนะครับผม มาหาหมอ <laughs> ปล่อยไม่รู้เรื่องนะฮะ สั่นดิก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 เด้อ สองสหาย
เหี่ยว ใช่
<laughs> ไอ้ปุ๊ก
เป็นอะไร ยอมมันเลยว่ะ
ที่
มาทีไรมันมาเยี่ยวใส่
<laughs> ปุ๊กปุ๊กเองไง
นี่แล้ว ใช้สายอะไรหน่อยสายเสีย สายค่อยดี
ว้ายเนาะ ปุ๊บ มาทีไรก็มาเยี่ยวใส่ประจำเลยเนาะ ที่ซื้อไปแล้วไข่
กลับบ้านแล้ว <laughs> สองสหาย อยู่กระบะหลังเลยชอบสีฉีฉีนัก ใครร้องใครร้องเมื่อกี้ใครร้อง อืม ตาไหนตาล กลับบ้านกันเดียว
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ